นี่ iPad ใหม่เมียจิกมาเล่นแม่งเลย โอ้โหแจ๋วว่ะ
ยิ้ม
อะไร จะมาเอาอีกแล้วเหรอ
คุยกับใคร
โอ้โหเล่นหน่อยไม่ได้
คุยกับสาวอีกแล้วเหรอ
ไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะจะคุยกับใครแล้วจะทำไม
ฮะ ทำงานทำการนะแพ็คกล่องแพ็คของในออเดอร์เยอะแยะเนี่ยลูกค้าก็ไม่ตอบ
ตอบอยู่นี่ไง
ไม่เห็นตอบเลยคุยกับสาวดูรูปสาวเนี่ยไปช่วยกันแพ็คของเลยออเดอร์เยอะปังขนาดนั้นน่ะ
ก็คัดสวยๆคุยไง
ไม่ต้องไปเลย
โคตร คนสวยๆก็จะคุยพิเศษ โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย
ไปช่วยกันปิดกล่อง
กล้องอะไร
เยลกับโอก็ไม่ว่างเขาปิดอยู่คนเดียว
หน้าที่ใคร เขาซีโอป่ะ
โอไม่เออหรอกไปเร็วๆ
คนนี้สวย
ตามมาเร็วๆมาเร็วๆเลย
อะไรวะ อะไรอีกอะ
ดูดิเนี่ยยังไม่ได้แพ็คเลยเนี่ย
โอ้โห
เยอะแยะไปหมดเลย
วันนี้เบาๆทำไมจะต้องให้ช่วย
มาเร็วๆยังจะถ่ายอีกมาช่วยกันแพ็คของ
สองร้อยกล่องเบาๆมันเป็นอะไร
มาแพ็คของก่อนเร็วๆ
เออแค่นี้แหละ